คันบ่เอามาเว้าประวัติเก่าก็ลืมหลงซะแล้วพี่น้องเอ๋ย คันบ่หวนทวนคืนก็บ่มีไผฮู้เนาะพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทั้งหลายทุกๆท่านมื้อนี้บ่าวเดชาพาเลาะก็มาพ้อพ้อกับพี่น้องคือเก่าเนาะตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้เนาะอากาศเย็นๆคือเก่าเฮาเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเลาะทั้งเขตนคูเนาะว่าซั่นซะไปทั้งตำนานขุมทรัพย์ว่าซั่นขุมสมบัติบ่อนเก่าแก่หลายพันปีผ่านมาว่าซั่นซะเป็นอดีตกาลไปเนาะเป็นประวัติการเล่าขานกันมาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่ากันมาว่าเป็นขุมสมบัติเนาะแต่สมัยบ่มีรถมีลาว่าซั่นซะขุมสมบัติแห่งนั้นเนาะแต่สมัยใช้เกวียนใช้งัวใช้ควายเนาะลากดึง แก่เงินแก่คำขึ้นมาแต่พู้นแต่ทางใต้ว่าซั่นซะขึ้นว่าสิไปสร้างพระธาตุพนมว่าซั่นก็ได้ข่าวแก่มาฮอดข้างทางได้ข่าวว่าธาตุพนมสำเร็จแล้วเนาะสร้างเสร็จแล้ว ก็เลยเอาไปบ่ได้เอาคืนก็บ่ได้เนาะหนักคำเป็นสมบัติต่างๆหลายเนาะเพชรนิลจินดา เงินคำกำแก้วหลายอย่างเนาะเพิ่นก็เลยตัดสินใจประชุมกันเลยพังลงหั้นเป็นขุมสมบัติอยู่หั้นว่าซั่นซะเพิ่นมีตำนานเล่าขานกันมาเนาะบ่าวเดชาก็สิพาพี่น้องไปชมเบิ่งเนาะขุมสมบัติแห่งนั้นเป็นจั่งใดสถานที่เพิ่นเป็นขุมสมบัติเป็นบ่อนพังคำพังเงินเนาะหลายพันกว่าปีผ่านมาแล้วว่าซั่นซะหลายชั่วคนเป็นประวัติการเล่ากันมาของผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นต่อรุ่นว่าซั่นซะมื้อนี้บ่าวเดชาสิพาพี่น้องไปเลาะทางเขตนคูเนาะว่าซั่นขุมสมบัติพู้นล่ะไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะติดตามไปนำกันเลยพี่น้องตอนนี้บ่าวเดชาก็เดินทางมาฮอดขุมทรัพย์ขุมสมบัติพอดีเนาะพี่น้องนี่ป้ายทางเพิ่นเข้านี่เป็นวัดเนาะมียาคูมียาพ่ออยู่เนาะถือว่าสร้างสาแบบสมบูรณ์เนาะมีผู้อยู่ผู้เฝ้าผู้ดูแลเนาะสถานที่ในในเนาะเฮาเข้าไปพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปทางในเข้าไปชมเบิ่งขุมสมบัติเป็นแบบใดเนาะขุมทรัพย์เป็นแบบใดเป็นตำนานเก่าแก่นี่เนาะไปนำกันเลยพี่น้องติดตามไปพร้อมกันพี่น้องเดินทางมาฮอดวัดพอดีพี่น้องฮอดเขตอาณาเขตขุมทรัพย์เนาะข้าพเจ้าขออนุญาตถ่ายทำเนาะไปในทางที่ดีเผยแผ่ให้มวลชนรู้ทราบเนาะบ่ได้มาลบหลู่แต่แนวใดเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้าปรารถนาดีเนาะมาขอถ่ายทำเพื่อจะมีคนกุศลทำบุญก็ขอบริจาคมาก็ได้เนาะทางช่องนี้เนาะช่องเดชาพาเลาะนี่เนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวเดชาสิพาเลาะขออนุญาตเพิ่นเนาะ เลาะถ่ายชมเบิ่งขุมทรัพย์ขุมสมบัติของเฮา เฮาขึ้นไปเบิ่งขุมทรัพย์นำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก่อกำแพงอ้อมไว้อยู่บริเวณขุมทรัพย์เนาะเนาะ ขึ้นไปเลยพี่น้อง เป็นตำนานเก่าแก่เนาะหลายพันปี เป็นขุมทรัพย์ เป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์แหล่งหนึ่งเนาะ ที่บริเวณใกล้เคียงหรือว่าทางไกลก็ได้มาเคารพบูชาขอพรต่างๆ นิมิตปรารถนาให้ได้สมปรารถนาเนาะ เป็นคุ้มเนาะพี่น้องเนาะเป็นขุมทรัพย์ เป็นคุ้ม ขุมทรัพย์ขุมสมบัติแต่เก่าแก่ เพิ่นได้ฝังลงแหล่งแห่งนี้เนาะ มีคนไทบ้านเพิ่นมาก่นเพิ่นว่าบ่อนขุมนี่สองสามเทื่อก่นก็บ่สำเร็จเนาะบ่ได้ผล เพราะว่าเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์บ่สามารถสิมาลบหลู่ได้ บ่อนเคารพบูชา เป็นขุมสมบัติขุดขึ้นบนขี้ดินพี่น้อง ธรรมดา รอบๆนำกันพี่น้อง เป็นคุ้มขุดแต่ดนเลยเนาะ ย่านประมาณเป็นร้อยกว่าปีแหละมาขุด ก็เลยเก่าแก่ มันตื้นขึ้นมาเนาะมันถม แต่เก่าเลิกกว่านี้ สุดไม้ไผ่บ้านว่าซั่นขุดลงไป แห่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ลบหลู่บ่ได้พี่น้องเคารพบูชาขอพรต่างๆได้ตามปรารถนา คุ้มมันนี่เนาะ เอามาเลาะๆทางนอกเนาะพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งการสร้างนาคว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า ยาปู่เพิ่นว่าสร้างนาคยังบ่ทันได้แล้ว ผู้ใดต้องการอยากบริจาคทำบุญหรือใดเนาะ ก็ บริจาคได้ทำบุญได้เนาะ ยังบ่แล้วเทื่อเนาะ ยาวพี่น้อง เฮ็ดของก็เฮ็ดโครงสร้างแล้วเนาะก่อมา ยาวยืดว่าซั่นซะ ข้างน้องเลย ข้างน้องแซงนี่เลย เพิ่นเฮ็ดก่อมา หัวมันอยู่ทางพุ่นเนาะยังบ่ทันแล้ว
พวกไอ้น้องอันยิ่งหกสิบยิ่งเบรกเข้ามาในนี่ยังบ่แตกจักลูก
โอ้
ข่าวอะปฏิการน่ะนะ
ความมันศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานมันอาถรรพ์ของมันเนาะ
เออ แม่น
กันได้ว่าซั่นซะ
แม่น
บ่แตก
บ่แตก
เงืดได้เติบเนาะ
ว่า
พิสดารอยู่
อัน
ปาฏิหาริย์เด้
มันหกเด้แต่กี้มันหกเพิ่นว่าปฏิการที่เขามาอยู่ในนี้เพิ่นยิงออกมาแต่ทางบ้านเพิ่นได
อ่า อ่า เออยิ่งเข้ามาในดอนนี้
อืมเพิ่นยิงเข้ามา
ในขุมสมบัตินี่
ใช่ เอาบ่แตกจักลูก
บ่แตกจักลูก
บ่
ป๊าดโธ่ เพิ่นคุ้มภัยได้เนาะป้องกัน
จนซุ่มเด็กน้อยผู้มันขี้ดื้อแล้วมันเอาไป
เออโดย
แค่อันเขาเจ้ามาขุดนี่ก็ยังบ่ได้อันตามผู้เฒ่าเขาเจ้าบอก
อันขุดสมบัตินี่
แม่นแหละขุดขุมนี่
บ่บ่ได้เลยบ่สำเร็จว่าซั่นซะบ่ได้เนาะ
บ่อัน ตอนมาขุดตะวิดนั่นจนเถิงฮอดหีบเขาเจ้าว่า
เห็นแล้วเห็นหีบเงินหีบคำแล้ว
เห็นแล้ว เลิกเลยจักหีบอีหยังแล้วมันเป็นขี้หิน
อ้าว อ่าโดย
ขี้หินเป็น สี่เหลี่ยม
โดย
บาดนี้หลังจากนั้นแหละ ไฟไหม้บ้านบาดนี้
โอ้เกิดเหตุ
เกิดเหตุเลยแตกหนี
บ่คาดคิดขึ้นเนาะ
แตกหนี
โอ้ ก็เลยยาแตกเมื่อพุ่น
เอ้ยก็เลยยา
โอ้
ชุดสองมาอีกว่าซั่น
สองเทื่อพุ่นมามาขุดนี่
แม่ ชุดสองมาเนี่ยบ่บ่ทันได้ถึง ร้อยโคก
โดยป๊าดโธ่
ร้อยโคกหนีไผหนีมันเลย
ปรากฏการณ์แบบมีน้ำมีหยังมาโลดแม่นบ่
<laughs> นั่นแต่ว่า
เป็นมืดทีบมาโลดว่าซั่นซะ
แม่นแต่ว่าจังหวะลอยโคก
ความอาถรรพ์เนาะมันบ่แม่นธรรมดา
เลยเลยบ่ได้บัดนี้
โดย โอ้เป็นจั่งซั้นเนาะประวัติของมัน
แม่น ผู้เฒ่าเขาเจ้าเรา
ก็เลยเป็นเป็นคุ้มมันขุดว่าซั่นซะ
เออคุ้มคุดแต่กี้หามันเลิกอีหลีได้ชวมอะไรบ้านเขาเจ้าอ่ะ
โอ้
บัดนี้มัน
ขุดลงนี่
เออมันหลายปีแล้วมัน
คูนขึ้น
มันตื้นขึ้นตื้นขึ้นมัน
โดย
โยดลงนี่
โดย เป็นแนวนั้นเนาะ
แม่น ผู้เฒ่าเขาเจ้าเว้าอ่ะผู้เขาเจ้าเห็น
โดย แต่รุ่นก่อน
ผู้อัน ผู้ผู้พามาหั่นเด้อันไผใหม่ก็ได้
ๆโดย
ไม้เฮือนน่ะก็ไม้เฮือนผู้เพิ่นผู้พามาหั่นเด้
โอ
ผู้พามาเฮ็ดหั่นเด้
้ โดยโดย
เฮือนอื่นก็บ่ได้ไหม
โดย
เออ
เป็นแนวนั้นเนาะ
โอ้จังว่า
เจาะจงแบบนั้น
แม่น
โดย
ไผผู้ใดนำพามาแล้วแม่นไหม้เฮือนผู้นั้น
โดย โอ้
แต่ว่าสำคัญอยู่เลย
โดย ศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นซะบ่แม่นธรรมดา
แม่น
มาลู่มานั่นบ่ได้ เป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์
บ่อัน แต่เข้ามาถากมาทางตะวิดปุ่นมาเขาเจ้าเอาพระมาแต่สวรรค์ไปเฮ็ดฤาษีอยู่ในหั้นเด้
โดย
บางคนก็เว้า ทั่วทิศทั่วแดน เมื่อตกขัว
โดย
หาก
โอ้
บ่บ่พอเป็นหยังดอก เฮ็ดจังไดกัน ผู้อื่นเด้บ่เฮ็ดตกซะ
โดย
ผู้เว้าหั้นแหล้วตก
<laughs> เป็นจั่งซั้นเนาะ
แม่น
ความมันอาถรรพ์ความอันนั้น
ฮ้อย
ศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นซะ
สุดนั้นก็
ขุมสมบัติเรา
เดือน บุญเดือนสามนี่แหละ รถมาหลายแล้วรถคันหนึ่งมาจอดอยู่นี้รถตู้
โดย
รถยังใหม่ๆเด้ ติดได้หากไปบ่ได้
โอ้ เป็นแนวนั้น
เออติดได้อยู่หากไปบ่ได้ว่า อันนั้นมันหักอันนี้มันเพก็ ไปนำเอาช้างมาก็ยังดีเบิดช้าง
โดย
ไปหักไปบ่ได้
โดย เป็นแนวนั้นเนาะ
จนได้อันไปครอบไปอันนั้นไปอ้อนไปนี่นะ
ไป กล่าวเพิ่น
เออ
อ้อน
จะได้ไปเมื่อรถนั่นสิเป็นอีหยัง
คอย โอ
หากไปบ่ได้
้ ความปาฏิหาริย์พี่น้องความศักดิ์สิทธิ์เนาะ
แม่น
ตามยา ปู่เพิ่นได้เล่าสู่ฟังเนาะอันนี้
แม่น
แม่นความจริงทุกประการเนาะ
เออนี่
<laughs> เพิ่นเห็นโดยแท้ว่าซั่นซะ
นี่แหละว่างั้นแหละ รถอันตะกี้ก็แต่ข้าวแม่ขาวมีอันอยู่ในวัดนี่
อืม
รถคันหนึ่งอยู่ทางพุ่นไหน
โดย
ก็ไปบ่ได้รถคันนั้นก็ได้
โดย
มามาฮอดนี่หั่นมาฮอดซื่อ
โดย
ไปบ่ได้เขาเจ้าเลยมาหาแม่ขาว
โดย
หาแม่ขาวว่า
ไปขอไปอันนั้นบ่ขอโทษ
เออบ่อันมาถามแม่ขาวแม่ขาวว่า
โอ้
ว่าแม่นหมู่เจ้าบ่ได้ครอบได้บอกเพิ่นบ่ว่าซั่น
อืม
บ่บ่ได้ครอบแหล้วเขาเจ้าว่าเขาบ่รู้จักเขาเจ้าว่า บาดอันแม่ขาวบอกแล้วเขาเจ้าก็ไป ครอบนั่นนี่
โดย
ไปเชื่ออีกอันนั้น
อืม
รถของบ่ได้รถบ่ได้เป็นหยังหากไปบ่ได้
โดย โดย
เป็นอันนั้นเด้
<laughs> เป็นอันนั้นเนาะศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเบิ่งเพิ่นคุ้มอยู่ว่าซั่นซะ
แม่น
เขตในอาณาเขตแถวนี้
เพราะอัน เดือนใดอะ เพิ่นเอาเล่าเรื่องมานำเด้
อืม
ว่า เอาลำเรื่องมาแต่ทางใต้พุ่นละ
มางานงานฉลองว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแหละ
อยู่นี่
ไผบ่บ่ไป
โอ้ไฟบ่เข้า
ไผบ่ไป
โอ้
อาจารย์ว่าลืมข้อ
ไปขอไปหยังบ่
ว่าอาจารย์ไปข้อแล้วก็ติดโลดมีโลดไผ
โดยนะ
นะ
ความปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เกิดขึ้นเจ้าบ่แม่นธรรมดา
ไผสำคัญอยู่หยัง แม่น
ปู่เพิ่นเล่า
มันยังมันยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหน
ศักดิ์สิทธิ์เนาะแรงศักดิ์สิทธิ์อันนี้เป็นหัวแจกสร้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดของก็แล้วประมาณ สองสาม เดือนนี่ละแจกสร้างใหม่มีห้องน้ำคักแน่เนาะแรงศักดิ์สิทธิ์ขุมทรัพย์ขุมสมบัติเนาะพี่น้องมื้อนี้ช่องเดชาพาเลาะก็ฝากไว้เท่านี้เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำพร้อมเนาะพี่น้องสบายดี